รสดี หมดเลยครับผม ใส่เกลือหน่อยครับ ใส่หลายมันเข้มครับเกลือ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอนหอยสักหน่อยครับผม นี่เป็นสูตรของผมเองครับ มือมือก้อยครับ ก้อยกุ้ง ขึ้นมาพักง่ายๆแล้วครับมัน เสียกเบอร์สามสิบครับเบ็ดเบอร์สิบห้าครับชุดนี้ครับผมหมานครับหมานเฮียไก่ครับผมปวดขึ้นมาครับใหญ่ครับ เบ็ดไม้ครับผมเบ็ดไม้ครับ เชือกเบอร์สามสิบ เบ็ดเบอร์สิบหกครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้ใหญ่อยู่ครับโอ้ ไหนครับพี่น้อง ไหลดอนครับ รับรับเด้อครับ ยังไงครับ งามขนาด ตัวที่สามแล้วครับ งามหลายครับนะหลายแล้วครับหมานครับเรียบร้อยครับผม ขึ้นนี่ครับผมปลาไหลปลาคอครับหมานครับผม ลุ้นกันต่อ อู้สองครับผมไงครับตัวนี้ ไงขนาดครับผมไงขนาด สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับเนาะสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามและชมทั้งใหม่ทั้งเก่าครับมื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดกันไก่ครับผมมื้อนี้มี ไก่ครับไก่ตีครับนี่ไก่บ้านเฮาแหละครับผมไก่ตีครับบักเทิกไงแหละครับผมปีกว่าแล้วครับตัวนี้ <laughs> แบบมาจากห้องหน่อยเมื่อคืนนี่ครับผม นี่ ก็สิมาเฮ็ดกันล่ะครับนี่ไก่เหนียวครับมันเป็นไก่บ้านแต่ว่ามันเหนียวครับไก่ตีมันเหนียวครับมันจะมี ต้นหอม ไปใส่นะครับส่วนผสมหรือว่าเราสิใส่กัน มีต้นหอมครับ ใส่ต้นหอม อืม ข่าตะไคร้นี่ครับขาดก็ได้เลยครับผมดับข้าวครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับเครื่องต้มยำครับผม ของสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ กระชายดำครับผม ไอ้บะแมงกระชายดำ <laughs> พริกไทยดำว่าผิดเนาะ <laughs> พริกไทยดำครับดับข้าวได้สุดๆเลยครับมันสิหอมหอมครับกันครับผมเดี๋ยวมาเฮ็ดพร้อมๆกันครับผมสับไก่ก่อนนะครับเนาะ อืมเอาคั่วแล้วคั่วมาแล้วครับเมื่อคืนนี้ สับก่อนโอ้เหนียวครับไก่ เออ ไก่เหนียวครับ มีดฝนใหม่ๆนี่นะครับ โอ้นิ้วยังอยู่ยังอยู่ครับพี่น้อง นึกว่านิ้วเสียไปแล้วยังอยู่ อืม ไก่กัน เหนียวบ่ต้องเว้าถึงนี่ไก่ตี ปีกว่าๆจะเข้าสองปี ปีกว่า ขวบกว่าไก่ ขวบกว่ากันเหนียวก็ต้องมาเฮ็ดกันนี่ล่ะต้มก็โอ้ยเปลืองถ่านเปลืองถ่านเปลืองแก๊ส โอ้ยเปลือง ต้มก็โดนเติบแล้วครับตอนนี้เปื่อย คือไก่เหนียวธรรมชาติแต่ว่าไก่บ้านนี่แซ่บกว่า ไก่เหนียวเลี้ยงนะครับเนาะแต่ว่าผมมัก มันดีมันหมูมันให้มา เอฟ ซี ผมนี่แหละหมู มีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยหลายครับ วานอยู่หน้าบ้าน ปอดบ่เอาเลยครับข้าวปอด ปอดเอาออก ปอดบ่เอา ปอดออก ปอดไก่บ่เอาแล้วครับปอดมันข้าว นี่มาเฮ็ดไก่ใต้น้ำ กันไก่นะครับบ้านนอกเฮา นี่ก็ซับก่อน ปอดออก ปอดที่ข้าว สับก่อน สับตอน ตอนใหญ่นะครับผม เดี๋ยวมันนี่เปื่อยเบิดแล้วครับผมใหญ่ปานไหน เออ กระเด้งกระโดด เมนูแซ่บของภาคอีสานบ้านข่อย เฮ็ดนี่แหละครับผม เครื่องนงเครื่องใน อันนี้ก็จะเป็น กลืนมัน ตับ ตับหัวใจ ไครับผม เล็กน้อยได้กินน้ำเลยครับ ข่าตะไคร้ครับผม ตำร่วมกันครับพริกไทยครับ ไทยไม่ต้องใส่เบิดครับใส่เครื่องเดียว ตำเครื่องเดี๋ยวเรามาปรุงคลุกเดี๋ยวผมพาคลุกเทีนึงครับผม ใส่เครื่องเดียวครับถ้าใส่เบิดห่อเนี่ยมันสิฉุนคัก ใส่เครื่องพอครับ แล้วก็ตำให้มันเข้ากันเลยครับผม ตำมันละเอียดแน่ละครับ ตำแล้วเขาเอามาข้นเดี๋ยวผมจะพาข้นครับเนี่ยตำเดี๋ยวผมขออนุญาตตำก่อนนะครับเนาะ ผม เออนี่ครับตำต้องละเอียดหลายแล้วครับผม พอมันหอมนี่แหละเอามาคลุกเดี๋ยวผมคลุกผ้าคลุกครับนี่คือขั้นตอนนี้เขาก็ต้องมีหม้อครับหม้อหนึ่งเข่าเขาน่ะ เพราะว่าปากมันหน่อยครับหม้อดีไอ้นี่ ก็มีน้ำตาลผงชูรสเอ้ยน้ำตาลมาใส่ครับผมผงชูรสรสดี หมดเลยครับผม ใส่เกลือหน่อยครับ ใส่หลายมันจะเค็มครับเกลือ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยสักหน่อยครับผม นี่เป็นสูตรของผมเองครับ จบแล้วนี่ต้นหอมบอกต้นหอมนี่ใส่ที่หลังครับไปกันนี่ก็ใส่ที่หลังครับ คนคนมันเข้ากันครับ คนให้มันเข้ากันเลย เพราะว่าเราบ่ได้ปรุงอีกแล้วครับผมปรุงเทื่อเดียว สูตรไผสูตรมันนะครับเนาะ กันไก่ ไก่ใต้น้ำกันไก่นะครับผมหนึ่งไก่ใต้น้ำนะ ไก่เขียวก็แล้วแต่คนเอิ้นครับผมแต่ละจังหวัดแต่ละหม่องเอิ้นบ่คือกัน มันสินัวดีครับเฮ็ดสูตรนี้ไก่ก็เปื่อยดีพร้อม ครับ ใส่หม้อ หม้อบ่มีน้ำนะครับ เดี๋ยวน้ำไก่มันจะออก เดี๋ยวน้ำไก่มันจะออกมาเองครับผม ห่อก็ได้บ่ห่อก็ได้ครับผมแล้วแต่ แต่ความถนัดของเราครับบ่ไหม้หม้อดอกครับผมเวลาน้ำมันร้อนเราก็ออก แล้วมันห่อยากเราก็บ่ต้องห่อครับ ไก่ก็อยู่ข้างล่างนะครับไอมันก็สิขึ้นมานี่ครับผม ก็ปิดไว้ซื่อครับ นี่คือขั้นตอนต่อไปครับผม ไหนครับพี่น้องโอ้ไหนครับ ทำสุดท้ายแล้วครับนี่ ใส่ผักลงไปครับ อืม อืมมันหอมครับผมเพราะว่าใส่ใส่ที่หลังครับผัก เพราะว่าใส่ก่อนบ่ได้ใส่น้ำก้น ใส่ที่หลังก่อนเราสิปิด ก่อนเราสิปิดหม้อครับ บ่ไหม้ครับผม เพราะว่าน้ำไก่มันสิออกมาครับ หม้อมันน้อยไปหน่อยนึงครับผม <laughs> หม้อมันน้อยจั่งซี้แหละครับ เออก็น้ำนี่แหละครับน้ำใส่น้ำเนี่ยเราก็วางไว้ครับ จบวิธีแล้ว